เมื่อบิวกิ้นคุยกับเพื่อนสนิท
วันพิเศษของเราไม่รู้เป็นวันพิเศษของเขาหรือเปล่า
อะไรนะครับ ก็ที่จริงก็
ทุกวันคือวันพิเศษครับผม
โอ้ ดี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  ดีพี่ชอบมาก
แค่คนเดียวเขาก็แบบไม่รักเราแล้ว
อะไรสิของเขาเนี่ย
นะ แต่ผมผมก็รักเขาเขาก็รักผมอยู่แล้ว
รักไหม
ฮะ
รักไหม
รักดิ
รู้ไหมว่าเขาชอบกินหน้าอะไร
ผมไม่รู้หรอกผมไม่รู้ได้ไง
เขาไม่เคยรู้อะไรเกี่ยวกับหนูแล้ว
นี่ไงทัฟเฟิลไง
นึงอ่ะเอากระปุกน้ำอ่ะใส่น้ำยาล้างจานมาใช่ป่ะใส่ใส่เข้าไปในแก้วน้ำอะไรเงี้ยครับเดินมาปิดน้ำแล้วก็พูดว่ามันเปลืองน้ำรู้ป่ะวันนี้รักโลกนะอยู่ดีวันนี้จะรักโลก
ขอโทษนะคุณคุณเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ยเป็นสิบสิบนาทีเนี่ยนับหนึ่งไม่ถึงสิบห้าเนี่ยมันก็เต็มอยู่แล้ว
มันไม่ล้างให้
ฮะ
แล้วมันไม่ล้าง
แล้วทำไมไม่บอกล่ะ
วันอื่นผมก็ล้างให้แล้วถามว่าวันนั้นใครถ่ายก่อนนี่กาแฟผมก็ชงให้กินถ่ายสายเขาตื่นเช้าผมชงกาแฟไว้ให้แต่เช้าแต่เมื่อคืน
แล้วทำไมไม่ล้าง
เรื่องดีๆไม่พูด
อ่ะ
เรื่องแย่ๆพูด
พูดสิพูดสิว่าคืนนั้นถ่ายเสร็จถ่ายเสร็จเข้ามานี่ก็หลับไปแล้วหลับไปแล้วทำไงนี่ก็
แล้วผมต้องนั่งตาแข็งรอหรือไง
มานั่งล้างที่ร้านกาแฟไง
เวลา
ที่มันดิฟไว้ให้กินนะ
เวลาเวลาผมถ่ายเวลาผมเวลาผมเดี๋ยวก่อนเขาก่อน เวลาผมถ่ายมันก็นอนเวลาผมเวลามันถ่ายผมก็นอนผมก็ผิดเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมคุณผู้ชม